สวัสดีครับสมาชิกพบกับ AddDew นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กัน Steamshell RBA อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวมันก่อน ตัวก็จะลักษณะนี้ อืม ข้างในก็ อืม งานค่อนข้างโอเคเลยนะ ท่อชินนี่ก็ อ่า ใหญ่ลงเล็ก ท่อชินนี่เล็กอยู่ อืม ฟิวสูบน่าจะโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อีกบ้างกับตัวนี้ เปิดกล่องมาก็จะมี อะแดปเตอร์โมกับไขควง เราเอาอะแดปเตอร์โมมาก่อน อืม อะแดปเตอร์โมไขควงแล้วก็ รูลม แล้วก็อันนี้ก็รูลมเหมือนกัน นี่ก็รูลม นี่จะเป็นพวกสาย เอ็ม ที แอล มานี่รูลมปกติ โอเค มาเดี๋ยวเรามาโมกัน วันนี้เราก็จะอยู่กับลวดพันมือ นี่ ลวดพันมือ น้ำยาตัวนี้ มินิมอล อืม เดี๋ยวเรามาทำลวดกัน ลวดพันมือสเปค เอ ไอ โอ จะเป็นลวดประมาณนี้ อืม ก่อนอื่น ถอดข้างล่างก่อน ถอดตัวรูลมออก อืม แล้วก็วัดลวด วัดระดับ วิธีการของแอดก็คือพอแอดวัดระดับนี้ได้ปั๊บ นี่ พอวัดระดับตรงนี้ได้ปั๊บ แอดก็จะพยายามกดให้ลวดงอลงนิดนึง นี่รูปแบบประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ อ่า โอเค แล้วเราก็ตัด ถ้าพอเราวัดก่อนตัดเนี่ยมันจะพอดีเลย อ่านี่เราก็ วัดอีกทีนึง อีกนิดนึง อืมโอเค คลายน็อตครับ อืม พอดีเป๊ะ เราวางเราวางไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดัดลวดกันอีกทีนึง แอดจะขันที่เราฟังก่อน เราใช้คอยจิกเป็นตัวดัน อืม อย่าลืมระวังเรื่องขาลวดตรงด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ยแล้วเราค่อยค่อยเอานิ้วลูบๆดู โอเค ประมาณนี้ วัดค่าโอห์ม ศูนย์จุดหนึ่งเก้า มาคราวนี้เรามาเบิร์นกัน กดปล่อยเหมือนเดิมครับ กดแล้วปล่อย ไม่ต้องกดแช่นะครับ ห้ามกดแช่ ถ้ากดแช่ปั๊บ ลวดมันจะร้อนเร็วเกิน กดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดูจุดฮอตสปอต เราค่อยๆไล่ ใจเย็นนิดนึง อืม พอเรา burn เสร็จปั๊บ เราก็เช็คค่าโอห์มอีกทีนึง อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก โอเค อ่า คราวนี้เราก็มาทำสำลีกัน สำลีแอดจะใช้แค่นี้ แอดจะใช้ไม่เยอะ แค่นี้ วางกับโต๊ะก็ได้ครับ แล้วก็ดึง ไล่ ดึงเพื่อไล่ ไล่เป็นเส้น แต่ถ้าบางคนไม่ ไม่ถนัด วิธีนี้ไม่ถนัดก็สามารถทำอย่างนี้ได้ ดึง ดึงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสำลีมันจะแตกตัว แตกเป็นเส้นๆออกมา อืม แล้วก็ปั่นเลย ทริคของอะตอมพวกนี้ เขาจะมีทริคของเขาอยู่ คือถ้าเราใส่สำลีหนา หรือใส่สำลีเยอะเกินไป มันจะเดินน้ำยาไม่ทัน ทริคของเขาก็คือ เวลาเราใส่เนี่ย แล้วให้เราตัดสำลีให้พอดีเลย อ่ะ แอดจะตัดประมาณนี้ ยืดออกมาแค่นิดเดียว นี่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ เราต้องการให้สำลีเนี่ยเขาโค้งลงไปตรงปิดแค่รูเดินน้ำยาพอ อย่าให้มันแน่นตรงนั้น ถ้าแน่นตรงนั้นปั๊บ มันจะเดินน้ำยาไม่ทันทันที อ่า แล้วหลักการตีฟู เราตีฟูปั๊บแล้วเราก็สางไปด้วย สางแค่ปลายพอนะครับ วิธีการสางก็ใช้ปลายแหนบเนี่ย ค่อยๆจิก จิกแล้ว แล้วเขี่ยออกมา ค่อยๆเขี่ยเขี่ยให้ตรงสำลีที่มันติดกันเป็นก้อนเนี่ย ให้มันแตกตัวกันออกไปที ได้ประมาณนี้เลย อีกข้างนึงทำเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตีฟูอีกทีนึง ตีฟูครับ ปัดขึ้นลงซ้ายขวาไปเรื่อย ให้สำลีมันฟูขึ้นมาพองขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งอีกทีนึง โอเค คราวนี้เราก็มาแต่งให้เข้าทรง อืม ประมาณนี้ครับ แล้วคราวนี้เราก็ เอาตรงปลายเนี่ยใส่เข้าไปอย่างเดียวค่อยๆไล่ อย่ายัด แค่จิ้มเข้าไปก็พอ เราไม่จำเป็นต้องยัดแค่เขี่ยๆลงไปครับ ถ้ายัดเมื่อไหร่ปั๊บข้างในข้างล่างมันจะแน่น ถ้าข้างล่างมันแน่นเนี่ยมันจะเดินน้ำยาได้ไม่สะดวก อืม ส่วนเกินเดี๋ยวเรามาไล่ตัดอีกทีหนึ่งได้ อืม รูปแบบก็จะได้ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาใส่น้ำยากัน วิธีการเบิร์นน้ำยาเหมือนเดิมครับ หยดที่ลวด สองหยด หนึ่งหยด สองหยด แล้วกด โอเค แต่งอีกสักหน่อยนึง โอเค ครอบแคปลงไปปั๊บ เช็คค่าโอห์มก่อน อืม ก่อนใส่โบโลเราก็ต้องประกอบรูลมกลับไปที่เดิม เหมือนเดิมครับ ไล่อากาศออกจากโบโล วิธีการไล่เป่าจากข้างบนลงข้างล่างเหมือนเดิม อืม ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับ ให้น้ำยามันเข้าสำลีให้เต็มที่กัน เครื่องที่เราใช้เทสวันนี้ก็จะเป็นลาก้า เดี๋ยวแอดต้องเอามาทำลวดใหม่อีกที อะตอมเขาค่อนข้างขาเขาค่อนข้างจะมีปัญหา นิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ ตัดขาลวด ถ้าเราทำขาลวดเกินไปนิดนึงก็ไม่ได้ต้องทำใหม่ เดี๋ยวขอแอดเช็คขาลวดอีกสักทีหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ อันนี้บิวแรกเลย ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม อืม น่าจะโอเคแล้ว อืม ถ้ามีการขยับลวดหรืออะไรต้องไล่ฮอตสปอตใหม่ตลอดนะครับ อย่าลืม โอเค อืม โอเค เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามา burn น้ำยากันใหม่ครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ test อะตอม อืม มาคราวนี้ใส่เครื่องครับ ใส่โบโร่เลย อืม ไล่อากาศครับ ค่าโอห์มอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก เทสยิงไฟ สามสิบ วัตต์ครับ อ่า คราวนี้เพิ่มเป็น สามสิบห้า วัตต์ ฟีลลิ่งนะครับ กลิ่นมาชัด รสมาชัด ควันเยอะ อืม เป็นอะตอมที่ใช้ได้ตัวหนึ่งเลยครับ และยิ่งประกบกับลวดพันมือแล้วโอเคเลย ขอบคุณครับ